ว่าไป
ไปไหม
ย่างไปแม่
ไปไหม
ก็บอกกูไปเฮ็ดหยัง โอ้ย
มา หาเรียน
สุดสวยถ้าเลียนแนวใดอยู่
นี่
มึงจะเว้าเลี้ยงเจ็บดูไรผ่านเก่าบักห่าน สุดยอดครับผมสุดสวยเลย ฟังแท้อีก โอ้ยเอาแล้วผ่านโนอีกแล้ว ปอดพี่น้องเอ้ย โดนไปแล้วครับผม สองเม็ด <laughs> ผ่านตัว เจอไปแล้วสองเม็ดครับผม ผ่านเก้า เพียงใดก่อนผลงานรอต่อมือนี่ ใส่เอาได้ไหมเอาเบิ่งกันนะ เดี๋ยว เอานี่ครับผม เหยื่อที่ใส่มือนี่นะครับ ตะกแตนนะครับพี่น้องผม กับผ่านเก่ามาลุยหาต่อครับมือนี้ ผ่านเก่าผ่านโนผ่านตุนะครับแต่ว่าเจอไปแล้วสองดอกผ่านตุ ย่างเขาป้าไปเจอหั่งแตนครับผม ถือกลุ่ม
เตียนหรือตัว
ไปแม่ก็ไปหาล่อตัวไม่เอา
แตน ไปผ่านเก่าเข้าไปหาล่อแม่มันอีกไป
ยังวะนี่ก็ดี
เฮ้ย
เอาไม่เอามาหลดมันไป
เจอแล้วบ่
มันทางอ่ะ
โอ้ยบ่แม่นแม่ต่อตักแตนดิน โอ้ยนี่ผ่านเก้าไปย่าง
ไปว่ากัน
ตรงไปตรงไป ตรงไปครับผมของแท้
มาเลยนะ
เห็นว่าไป
ไปไหม
ย่างไปแม่
ไปไหม
ก็บอกกูไปเฮ็ดหยัง
มา
โอ้ย
หาเรียน
สุดสวยถ้าเลียนแนวใดอยู่
นี่
มึงไม่ยิงนะ
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดครับผม
ไปไหม
ปอด
จัดการเนี่ย
ฮะ
ห่วย
ไปสมัย
จัดการเลยบ่ไปซี่ไปซี่บ้านก็เอา
บัว
บ่นี่ซี่อยู่นี่ซี่อยู่นี่ซี่เบิ่งดู
อันนี้
บ่เห็นมึงย้ำมาอีก มึงย้ำมาเยอะๆนี่
อันนี้
เออซี่ไป บังหัวพันโน โอ้ยสุดยอดครับครับผมนั่นเจอแล้ว พันเก้าบอกเจอแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไหม
ว้าวเอาถือถือถือ โอ้ย
ไม่ได้ไปบวช
ตามฮะ
ไม่ได้มันไปบวช
บ่ได้ไปบวชพันเก่าว่ะ
งาเขากูมึง
พี่น้องเอ้ยปาด ปาดบักงามเลย
บอดตอนไหนแม่น่ะ
มึงอย่าปากบ่ดีปะนั่นบักพันเก่า ขี่กระลอยเอ้ย
โอ้โห
คุณ
เขากาเขาไปไก่เขาพูดเนี่ย
อยู่ต่ำๆเลยครับผม ระยะหัวครับ
เลยเดิน
ปาด สุดยอดอลังการ อลังการเลยครับ ต่อ ต่อหัวเสือครับผม
ตัวหัวเสียบอด
ปาดนี่ โอ้ มึงจะเว้าเลี้ยงเจ็บดูไรผ่านเก่าบักห่าน สุดยอดครับผมสุดสวยเลย อยู่ต่ำๆนะครับ
งูไปทางงูทางตะวันตกกันดู
ต้นน้อยๆโอ้ยหั่งบักยางใหญ่ครับผม โอเคเอาพี่น้องเอ้ย
งูอยู่ทาง
คันอยู่ระยะนี่ย่านมัน
งูอยู่ทาง
ได้มาเอายามมันขึ้นเอานะครับพี่น้องผม สุดยอดครับผมมาหาต่อมือนี่
ลูกชายใช่
พุ่นผ่านโนหมานขิง ผ่านเก่าของหมานหยัง ขิงคือกันครับผม เมื่อเดียวผ่านเก่ามาขากันชัดๆนะครับพี่น้องผม ผ้าเลาะปลาเลาะดงไปยัง พุ่น เพิ่นไปล่ะ เดินทางต่อพี่น้องเอ้ย เอาจังรุ่นกันอีกนะครับเพื่อพ่ออีก ฮะ วาดของแท้อีก โอ้ยเอาแล้วผ่านโนอีกแล้ว ปาดพี่น้องเอ้ย
อ้อม
โอ้
พูด
โอ้ มันก็ไล่กันหนีนังล่ะผ่านเก้า
ตัวเสียเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจอเห็ดปวกแดง
บ้านเหรอ
นี่พุ่น พุ่นนะ
ว้า
อุ้ย
หวานเจี๊ยบ
แน่นอนแต่ว่า
ว่าแล้ววะ
เป็นจั่งใดก่อนผ่านเก้า
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เอาผ่านโนเป็นคนอุ้ย้
โอ
วาดแตกชั่วออกมา อู้อืดงัด
อืม
สวยหรูดูดี เอาแม่พันเก่าไม่ยังงัดบ่
งัดในขั้นเข้า
เอาเอาบุดงัด เอาลองมือหนูมันสิงัดแนวไหน
งัดแบบดี
งัดงัดลงไป
อืม
งัดลงไปกำดีๆเด้อเดี๋ยวเมียดสิถือมือ อุ้ยขาบักใหญ่เลยครับผมพุ่น อุ้ยสองดอกมาพันเก่าเอาดอกเดียวละ
ก็เอา
แจ๋ว
นี่นี่นี่ดอกนึง
เอาโชว์บังดูโชว์โชว์
นี่
เออเอาเบิด
มีอีกบ่เอา สวยหรู
เอาเบิดเอาเบิด
โอ้ยได้การครับผม
นี่จะพูดดอกนึง
จิ้มมา
เอาแม่จิ้มแม่
ดอกนี้น้อยนึง
เฮ้ยหน่อยเก่าลวด
เบิดเอาไปตั้ง
สุดยอดครับผมได้ป้นนะครับผ่านโน่
สุดยอด อืม
อ้วน <laughs> เอ้ยเมื่อนี้พ่อของนุ่มๆกับผมตัวมือมีแต่บักเท่าๆเอ้ยเยอะ เอาโอเคครับผม จังรุ่นกันต่อครับ